คนนี้บ้าง
เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ก็มีประเด็นคนนี้มีประเด็น
คนนี้เขาก็อยู่
คือถ้าเมื่อกี้มันคนละเหมือนคนละโลกกันเลยเพราะปั้นจันเนี่ยมีความแบบเหมือนจะเป็นคนเกเรนิดๆครับแต่พอมีความรักจริงๆเขาก็จะโฟกัสแต่เมื่อไม่มีเนี่ย เมื่อไม่มีอะไร นี่ไงนี่ไง
ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย
แต่ผม
เฮ้ย ตก
รับไม่ไหว รับเรื่องไม่ไหวไปดีกว่าเคยเห็นเฟยไปบ่อยนี่คือเหมือนเป็นเทพแห่งป่า
ที่จริงอ่ะที่ไปน่ะไปเล่นตะขาบกันข้างใน
อ๋อลูกเทวดา
10 กว่าคนอ่ะ ตัวใหญ่ขนาดไหน
แคมปิ้ง
ใบ
ฟ้ากินได้
ฟ้า
ลองมองขึ้นบนฟ้า
มีความเย็นๆซ่าๆแบบเปปเปอร์มินต์
อุ้ยอะไรอะกำนัน
ของดี
แต่ถ้าอย่างนี้พึ่งตัวผู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ กลับมาทำไมฮะ
จับไม่จับจับทำไม
เพื่อนๆสามารถดู EP อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ